เทศบาลตำบลเอราวัณ พัฒนาคุณภาพชีวิต ส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียง สร้างชุมชนเข้มแข็ง สำนักงานเทศบาลตำบลเอราวัณ ตั้งอยู่บ้านพรประเสริฐ หมู่ที่ 8 ตำบลเอราวัณ อำเภอเอราวัณ จังหวัดเลย อยู่ห่างจากตัวอำเภอประมาณ 16 กิโลเมตร มีพื้นที่ 61.23 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 38,266 ไร่ ทิศเหนือติดต่อกับตำบลท่าสวรรค์ อำเภอนาด้วง จังหวัดเลย และตำบลนาดินดำ อำเภอเมือง จังหวัดเลย ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลผาน้อย อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลผาอินแปลง อำเภอเอราวัณ จังหวัดเลย ทิศใต้ติดต่อกับตำบลหนองหญ้าปล้อง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบลุ่ม และมีบางส่วนเป็นพื้นที่ราบเชิงเขาที่เหมาะกับการปลูกพืชล้มลุกและพืชยืนต้น ตำบลเอราวัณมีทั้งหมด 16 หมู่บ้าน มีประชากรทั้งสิ้น 9,754 คน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำไร่อ้อย สวนยางพารา ข้าว ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และขายสลากกินแบ่งรัฐบาล รวมทั้งมีโรงโม่หิน 3 แห่ง คนในพื้นที่สามารถเข้าทำงานได้ ตำบลเอราวัณมีสถานศึกษาจำนวน 4 แห่ง แบ่งเป็น ระดับประถมศึกษาจำนวน 1 แห่ง ระดับประถมศึกษาถึงขยายโอกาส 2 แห่ง ระดับมัธยมศึกษา 1 แห่ง และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก 2 แห่ง
วันนี้คุณครูพา
ด้านสาธารณสุขในพื้นที่ตำบลเอราวัณมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจำนวน 3 แห่งไว้คอยให้บริการ และพร้อมต่อการบริการประชาชน แหล่งท่องเที่ยวในตำบลเอราวัณที่อยากจะแนะนำคือ ฝายพลเหล่า ซึ่งเป็นฝายเก็บน้ำที่มีม่านน้ำไหลลงอย่างสวยงาม สามารถลงเล่นน้ำได้ ภายในฝายพลเหล่า มีแพรองรับและมีอาหารไว้บริการนักท่องเที่ยว เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจ เทศบาลตำบลเอราวัณมีคณะผู้บริหารดังนี้ นายเฉลิม โยธามาศ นายกเทศมนตรีตำบลเอราวัณ พร้อมด้วย รองนายกเทศมนตรีตำบลเอราวัณ2ท่าน เลขานุการนายกเทศมนตรี และที่ปรึกษานายกเทศมนตรี สภาเทศบาลตำบลเอราวัณนำโดย นายวิษณุกุจพันธ์ ประธานสภาเทศบาลตำบลเอราวัณ รองประธานเทศบาลตำบลเอราวัณ พร้อมด้วย สมาชิกสภาเทศบาลตำบลเอราวัณ เขต 1 และเขต 2 จำนวน 10 ท่าน มีโครงสร้างส่วนราชการประกอบด้วย 3 กอง ดังนี้ กองช่าง กองคลัง และสำนักปลัด นำโดย นางอมรรัตน์ อินสอน ผู้อำนวยการกองคลัง รักษาราชการแทนปลัดเทศบาลตำบลเอราวัณ โครงการต่างๆในตำบลเอราวัณที่ผ่านมา เป็นส่วนหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงความพร้อมในการให้บริการประชาชน ยกตัวอย่างเช่น งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โดยมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานตลอด 24 ชั่วโมง คอยช่วยเหลือ ด้านอัคคีภัย อุทกภัย วาตภัย รวมถึงสรุปเหตุรายงาน เสนอแนะ วางแผนป้องกันและระงับเหตุสาธารณภัยต่างๆ จนได้รับรางวัล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นประจำปีพุทธศักราช 2566 ในด้านการบริหารจัดการช่วยเหลือประชาชน โครงการธนาคารขยะรีไซเคิลซึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งในการดำเนินงานเพื่อลดปริมาณขยะเริ่มต้นที่ชุมชนเป็นหลัก ปัจจุบันธนาคารขยะรีไซเคิลมีจำนวนสมาชิก 1,262 ครัวเรือน และยังคงมีการเพิ่มยอดของสมาชิกในทุกๆเดือน จากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องทำให้ปริมาณขยะลดลง โดยก่อนดำเนินงานมีปริมาณขยะที่จัดเก็บ 5-6 ตันต่อวัน และหลังการดำเนินโครงการเหลือ 4-5 ตันต่อวัน นอกจากนี้ สมาชิกยังได้รับสวัสดิการ โดยหากสมาชิกเสียชีวิตจะได้รับเงินช่วยเหลือ 18,500 บาทต่อราย โครงการโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลเอราวัณ ชมรมผู้สูงอายุจัดตั้งตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2550 มีการจัดกิจกรรมปีละ1ครั้งในวันผู้สูงอายุ ทางเทศบาลตำบลเอราวัณตระหนักดีว่าผู้สูงอายุเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่า หลายคนยังเป็นกลไกหลักของสังคม เทศบาลตำบลเอราวัณจึงจัดตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุขึ้น เพื่อส่งเสริมผู้สูงอายุทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิตให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี คณะผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลเอราวัณทุกคนล้วนมีความตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ เพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชน โดยเน้นการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไป